ครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็มาที่เซเว่นนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเรามากินข้าวที่เซเว่นกันนะครับ อ่า ก็ได้ข้าวข้าวกล้องหอมมะลิมาสองถ้วย แล้วก็ ไข่ลวกนะครับ นี่นะครับ ไข่ลวก แล้วก็ซื้อน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสาหร่ายนะ สาหร่าย แล้วก็ มีกล้วยหอมนะครับ อ่า แล้วก็อยากกินมาม่านะ นานๆได้กินทีก็โอเค เดี๋ยวจะเอาไป ใส่น้ำร้อนก่อน นะครับ นี่นะครับมาม่า ก็เดี๋ยวเราเปิดเครื่องปรุงก่อนนะครับทุกท่าน ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ กินน้อย เอ่อ มันก็จะดีกว่านะครับ ได้โซเดียมน้อยนะ ถ้าเกิดกินมากโซเดียมเยอะนะครับ จากนั้นก็กดน้ำร้อน โอเค เสร็จพิธี